สวัสดีค่ะ
วันนี้น้องคินจะมาอ่านเรื่องอะไรครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ร้องของใครนะ
เสียงร้อง
ของคินเนี่ยไงนะ
เปลี่ยนน้อง
เอาอ่านสิ
อื ม
เอาอ่านก่อนเล่าก่อนเล่านิทานก่อน เพื่อนเพื่อนฟังอยู่
พี่หนูอยู่ในป่าคนเดียว
หนูจี๊ดเหรอหนูจี๊ด
พี่หนู
หนูจีนอยู่ในป่าคนเดียว
มามาอ่านให้ฟังฟัง
ก็ไม่มีเพื่อนมาอยู่
อืม
หนูจี๊ดกลัว หนูจี๊ดเลยวิ่งขึ้นไปบนต้นไม้ แล้วมีตัว
บนต้นไม้นี้แล้วก็
มีตัวอะไรมา
จ้ะ แล้วก็มีหนูมา แล้วก็มีนกพิราบนกนกพิราบปากจูไอ้คุณนกพิราบปากจูเลย
อ๋อ เจ้านกพิราบนี่คือเสียงร้องของเจ้าหรือเปล่า
อ่านเบา ไม่ใช่ครับ
แล้วเสียงร้องของใครล่ะ
เสียงร้องหมาป่า
เอายังไม่ถึงหน้านั้นเลย เล่าไปเรื่อยสิ เล่าก่อน อย่าเพิ่งจบ
แล้วก็เห็นหมีขึ้นมาบนต้นไม้กิ่ง
แล้วก็ถามว่าเจ้าหมี
เจ้าหมี
นั่นเสียงร้องของเจ้าหรือเปล่า
ไม่ใช่เอง
แล้วเสียงร้องของใคร
เสียงร้องหมาป่า
ไม่ใช่ ใช่เหรอ
ใช่
แล้วใครมาอีก เปิด
กวางเรนเดียร์มาด้วย
อ้าว เจ้ากวาง
อันนี้มันกวางเรนเดียร์
เจ้ากวางนี่เสียงร้องของเจ้าหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับ เสียงหมาป่า
อ่าเปิดไป
แววฟ้ามาแล้ว
คุณเอาหนังสือมานอนอ่านให้ป้าฟัง
กวางปีนขึ้นมาบนต้นไม้กิ่ง
ปีนขึ้นมาบนต้นไม้เร็ว แล้วต้นไม้ก็หักลงมาดังโครม
แกก แกก
ดังโครก
แกก
แล้วก็
แล้วต้นไม้ต้นแล้วต้นไม้ก็หักลงมาครึ่งนี่ไงหมาป่าร้อง
นี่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 อ่านตรงนั้นยัง
ร้องว่าหมาป่าร้องว่าอะไร
อ่ะนี่กินตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่นี่อ่าวู้
อ้าว
อ้าว
ร้องว่าอะไรนะ
อ้าว
อิสไปเดอร์แมน
อ้าว
แล้วกิ่งไม้ก็หักลงมาเดี๋ยวนี้เลย แล้วทุกคนก็ไหลลงมา
มัน
ตก
นกบิน
ตกลงมา
มันเหมือนสลัดดำทุก
แล้วทุกคนก็ตกลงมา
เหมือนชื่อว่าฟันฟอ
จาก
นก
เข้าไปในเมืองเพื่อหาเพื่อนใหม่มา
กิ่งไม้ตรงไม้
นกนกอะไร
ด้วยกัน
อืม
มาอ่านเร็วไหม
เป็ดเป็ดร้อง ห่านหรือเป็ด
เร็วไหม
ไป
ร้องไกว
ไง
ร้องห้อง
ร้องห้องห้อง
ห้อง
ร้องแห้งแห้ง
หมีร้อง อ้าว นกฮูกร้องฮูกฮูก
แล้วมีละร้องอะไรอ่ะ
หมีร้องอ้าวอ้าว
อ้าวอ้าว
ไม่ใช่
อ๋อหมี
เหรอ
มีร้องอ่า
ร้องโฮกโฮก
แล้วกวางร้องอะไรอ่ะ
วู
อ้าวอ้า
อ่าวู
ว
อ้าวอ้าวเหรอ
แล้วหมาป่าร้องยังไง
แกวกแกวกอะไร
อ้
วู
แกวก
าว
ไม่ใช่ แวกเป็นภาษา
แล้วหมาป่าเสียงเธอนี่เองเหรอ
ใช่แล้ว
ใช่ครับ
แต่ไม่มีใครสังเกตเห็นเลย
เสียงฉันเอง
เสียง
ว่า
ฉัน
ฉันเองครับ
เจลโซ่อยู่แถวนั้น
กลัวความมืด
แต่ละตัว
ผมกลัวความมืด
ต่างยุ่งกับธุระของตัวเองทุกตัวดูเหมือน
แล้วทุกคนก็นอนกัน
จะติดหนึบ
นอนหลับกันไหนเปิดไปดูซิ
อยู่กับหน้าจอ
แดนแดนหมาป่าจะไม่กลัวอีกต่อไปแล้ว
อ่าทุกคนก็จะไม่กลัวเสียงร้องอีกต่อไปแล้ว
ไนโซ่ทั้งหงุดหงิดและสงสัยว่า
แล้วหนูก็ไม่กลัวอีกต่อไปแล
จอพวกนี้คืออะไรกันแน่
้ว
มันมีอะไรพิเศษมากนักหรอ
จบแล้วบ๊ายบาย
มันซ่อนอะไรไว้ข้างในนะ
ยังไม่เห็นไก่เลย
จบหรือยังบ๊ายบาย
แล้วไก่ก็อีเอกเอก
บางทีอาจจะมี
อ่า
ตื่น
เวท
เช้า
เช้าขึ้น
มนต์
แล้วทุกคนก็ตื่น
อยู่ข้างในก็ได้นะ
แม่มีแม่มีน้องฟิลับคนเดียวปากจูอ่ะ ไม่มีเพื่อนเลย
ไนโซ่รู้สึกอ้างว้างเมื่อได้
ทำไมอ่ะ
อ้าวก็มันอยู่คนเดียวอ่ะ
อยู่ตามลำพัง แล้วเธอก็ได้เสียงบิ๊บ
เหมือนน้องคินเลยชอบอยู่คนเดียว
โทรศัพท์ของใครก็ไม่รู้
อ้าว
เธอดมกลิ่นมัน
บ๊ายบายครับ
เธอเคี้ยวมันหนึ่ง
บายบายครับ
เจอกันใหม่นะครับจุ๊บจุ๊บ
ครั้งสองครั้ง เจ้าสิ่งของนี้
บังแล้ว
ส่องประ